สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ปากน้ำนะทุกคนนะก็เป็นงาน JD แล้วก็งานกาชาดนะประจำปี 2566 นะครับผมที่สมุทรปราการนะครับผมแน่นอนงานมีประจำทุกปีนะฮะก็งานก็ได้เริ่มเลยนะครับผมอันนี้เป็นบรรยากาศช่วงหัวค่ำเลย งานมีวันที่ 3 พฤศจิกาไปจนถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนนะฮะก็อิ่มเอมกันตลอดทั้งงานเลยนะครับผมแน่นอนว่าขึ้นชื่อว่าคนเยอะมากๆ อันนี้เป็นบรรยากาศในวันแรกช่วงหัวค่ำก็เลย จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมยังเดินกันแบบคล่องตัวเดินสนุกอยู่นะฮะ ก็ในปีก่อนๆแล้วก็แน่นอนนะครับผมเบียดเสียดกันเลยทีเดียวนะฮะในช่วงใกล้ๆวัน หมดงานนะครับ ก็ภายในงานบรรยากาศก็ประมาณนี้นะฮะทุกคนไม่ว่าจะมีร้านอาหารร้านดังร้านเล็กร้านน้อยนะครับผมของกินเล่นกินจุกกินจิกกินจริงกินจังมีหมดเลยนะฮะ มีสัตว์เลี้ยงด้วยนะฮะ สนใจก็ลองมาเดินกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลอาหารดอง นะฮะมีหมดส้มตำนะครับผม รวมถึงเสื้อผ้านะฮะราคาถูกก็เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะกระโปรงกระเป๋ารองเท้านะฮะ ก็ในภายในงานก็จะแบ่งเป็นโซนทาง ศาลากลางและทางนู้นจะจัดการพวกกาชาดนะครับผมมีของลงของเล่น มีดนตรีอะไรแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นพวก หมูกระทงกระทะก็มีแน่นอนนะครับอันนี้เป็นปลาหมึกนะทุกคน ค่อนข้างเยอะเลยอันนี้ก็ พยายามเดินเก็บบรรยากาศในหลายๆส่วนนะครับ ให้ทุกคนได้ มีความรู้สึกอยากมาเดินด้วยตัวเองอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วอีกอย่างราคาก็ ไม่ค่อยแพงนะบางอย่างมันไม่แพงเลยนะฮะ เราก็ร่วมทำบุญนะฮะได้ประหยัดมาด้วยนะฮะ รวมถึง ในโซนของอันนี้เป็นโซนกลางๆนะครับผมเริ่มเข้าโซนอาหาร คนก็จะเริ่มเยอะหน่อย นะฮะ ก็ใครมีเวลาก็อยากให้แวะเวียนมาลองเดินดูลองเที่ยวกันนะครับผมการเดินทางก็ค่อนข้างที่จะสะดวกนะฮะไม่ว่าจะเป็นนั่งBTS มาลงที่ปากน้ำเลยก็ได้นะครับหรือจะเอารถยนต์ส่วนตัวหรือมอเตอร์ไซค์มาก็จอดละแวกรอบๆงานก็ได้นะฮะแนะนำเป็นมอเตอร์ไซค์มากกว่าเพราะว่าพื้นที่จอดมันจะเยอะกว่านะครับผมก็อยากให้มาลองเดินดูกันนะครับผมงานประจำปีที่ปากน้ำเนี่ยครับผมสมุทรปราการนั่นเองก็เดี๋ยวหลังจากนี้ให้ทุกคนไปชมบรรยากาศภายในงานกันจริงๆเลยนะครับผมว่าจะเป็นยังไง นี่เป็นการเดินนะครับผมก็ถือว่า เคลื่อนตัวสะดวกอยู่นะฮะก็ถือว่าไม่แน่นเหมือนปีก่อนอันนั้นแบบเหยียบเท้ากันเลยมีรองเท้าแตะเหยียบรองเท้าแตะอะไรแบบนี้นะครับผมไปเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันตอนนี้ก็จะอยู่เข้าโซนของทาง กาชาดนะครับผมก็จะมีโซนของเล่นเยอะแยะเลยนะฮะ
นะถ้าหนึ่งปีมีครั้งเดียว
ไฟดับครับ โอ้โห ส่องไฟกินหมูกระทะครับ <laughs>
เฮ้ย ค่อยๆใส่ยี่หนู ใหญ่ตรงไหนใส่ตรงนั้นเลยลูก